ไครโทโฮมฮาน่ดรู้แล้วกำลังไปฮัลโหลจิวเธอโอเคนะแรดนั่นนายเหรอฟังนะเธอต้องรีบออกมาจากที่นั่นนายพูดเรื่องอะไรเนะี่ยไม่มีเวลาอธิบายแล้วเธอต้องรีบหนีออกมาเดี๋ยวนี้ก็ได้ให้ฉันหยิบปืน ต้องรีบไปจากที่นี่เรื่องบ้าอะไรเนี่ม,มีทาง Yes. <laughs> ตอนนี้ยากหน่อยสำหรับเจ้าหน้าที่สตาที่เหลือสองคนในเมืองแค่เธอกับฉันฉันไม่อยู่นี่หรอกนะดูรอบๆสิยิ่งอยู่นานเท่าไหรก็ยิ่งแย่ลงทำไมเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ฉันก็ไม่รู้แต่พอเกิดเรื่องมันก็บานปลายมาเป็นแบบนี้เหมือนที่อาร์เกลแต่แย่กว่า ข้างล่างนี่ทิ้งายสิเราต้องฝันไปนนแน่แน่ทำไมถึงมีคนติดเชื้อกันเยอะขนาดนี้เร็พวกมันมาแล้วไอ้นี่มีพวกมันเต็มไปหมด โดยยัเป็นทีมใช่ไหมแน่นอนสิงั้นก็ทำเพื่อฉันและอย่บาบลาดเหมือนกับฉันไปฉันเสียใจรดโทษที ตึกจอดรถเร็วตึกจอดรถสินะเข้าใจแล้วคุณคะคุณไม่เป็นไรเนะอะไปไปอย่าเข้ามาใกล้ฉันเลยนี่ไม่เอาเนอะมีเฮลิคอปเตอร์กำลังรอพาคุณไปยังที่ปลอดภัยปลอดภัยอะไรละ่ะฉันไม่ออกไปข้างนอกหรอกตึกจอดรถอยู่ไม่ไกลฉันพาคุณไปที่นั่นได้ปลอดภัยที่เดียวคุณไอนีินี่คุณคุณชื่ออะไรอ่ะ ฉันที่คุณไว้ที่นี่ไม่ได้นะฉันชื่อดาลลริโอโซุพอฉันรู้นะไม่อยากจะแย่ที่หลงไปกับเขาแล้สวสิ 还是。<noise> สิสิบทีสิบาลย เฮนน้ใจเย็นไว้ผมมาช่วยแล้วนายเป็นใครมาทำอะไรผมชื่อคาร์ลอสผมมาช่วยคุณมาเถอะรีบ <c oughs> พาคุณไปที่ปลอดภยัย ผมว่าเราน่าจะปลอดภัยแล้วหวังว่างง้นพวกเราช่วยกันพาพร่อชีวิตมาที่นี่ที่นี่มันที่ไหนล่ะคนของผมช่วยกันเป็นรถไฟใต้ดินไปที่หลบภัยมันปลอดภัยใช่ไม่เป็นไรพื้นที่ส่วนตัวสินะโอเคเข้าใจแล้วเอาละไปกันโธไม่เอานะไอ้บ้าที่ไหนไมัาปิดประตูนี่ได้เนี่ยโทษทีนะเราคงต้องอ้อมไป นี่นายรู้เกี่ยวกับไอตัวบ้านั่นไหมไม่เลยผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนแต่มันไม่ใช่ซอมบี้มันมีเป้าหมายแล้วมันจะไม่หยุดจนกว่ามันจะทำสำเร็จคุณชอบมันเหรอไม่เละยกให้นายแล้วกันฟังนะคุณอยู่กับยอดฝีมืออยู่แล้วผมขึ้น่วยต่อต้านอันตรายจากการแพร่ระบ,บาดของอมเมริกาเรียกสัน้นๆ UBCS นี่เอาจริงดิแม่งล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ยพวกนายนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุข,ของเรื่องทั้งหมด คุณพูดอะไรอะคุณไม่ต้องเชื่อใจผมก็ได้แต่ผมจะไปที่หลบภัยจะมาด้วยกันไหม <c oughs> มาเถอะมันอยู่ที่นี้ เอยหัน้าสาวสวยคนนี้น่าจะช่วยเราได้คาร์ลอสนายไม่คิดจะถามชื่อสาวสวยคนนี้หน่อยเหรอเธอคือเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงของกรมตำรวจเมืองแรคคูนชื่อของเธอนั้นคืออะไรสักอย่างวาเลนไทน์ฉันชื่อจิว ยินดีที่ได้พบคุณนะจิวผมคือหัวหน้าหน่วย UBCS มิคาเอลหน่วยของผมถูกส่งมาเพื่อช่วยเหลือผลเรือนโอ้แล้วทางคุณเป็นยังไงบ้างเละเมืองนี้ถูกตัดทางปล่อยวัดแล้วเป็นเขตกักกันชาวเมืองหลายแสนคนพากันล้มตายหรือจะเรียกให้ถูกก็คือพวกเขาตายไม่สนิท ผมเสียคนในหน่วยของผมไปหลายคนแล้วแค่เอาตัวรอดกันตอนนี้ก็เกินที่ผมจะรับมือแล้วเงินคุณก็น่าจะขอบคุณนายจ้างของคุณนะอืมก็จริงแต่พวกเราก็ทำถ้าที่ทำได้แล้วถ้าทำให้รถไฟใช้การได้เราก็จะช่วยพาพวกเขาหนีไปได้แต่เราอยากให้ช่วยคนของผมนะ่ะทำคนเดียวไม่ไหว ก็ได้ฉันเอาด้วยแต่ฉันทำเพื่อพวกเขาไม่ใช่พวกคุณเฮเยเยี่ยมเลยยังไงก็เป้าหมายเดียวกันขอบคุณนะจยูเอาละคุณยอดตำรวจ uh huh. เอานี่ไปจะได้ใช้ติดต่อกันได้ฉันรู้ว่าวิทยุเอาไว้ทำอะไรเอาละก่อนอื่นเลย uh huh. เราต้องเตรียมอุปกรณ์ของคุณให้พร้อม ขึ้นไปชั้นบนคุณจะเจอของที่จะไปต้องใช้เข้าใจแล้วจ้านี่ผมเ่ย งง,งับยใช้กำลังไปแล้วแผนเป็นยังไงตาแกนั่นให้ผมไปเคลียร์รางรถไฟคุณไปจัดการเรื่องเดินรถให้กลับมาออนไลน์ได้ไหมและฉันต้องทำยังไงบ้างเริ่มจะททำให้ไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้ผมจะบอกทางให้ตอนคุณไปถึงถนนใหญ่แล้วรับทราบรีบมาจัดการกัน ต้องรีบทำให้รถไฟกลับมาใช้กันเถอะ ขลอสฉันมาถึงถนนหลักแล้วต้องไปทางไหนต่อเป็นเสาสงสัญญาณใหญ่ๆไหมนั่นขโ้วไฟฟ้าคุณต้องออกไปทางซอยขวามือคุณถึงจะไปที่นั่นได้ในหมายถึงซอยที่ไฟลุกท่วมเนี่ยนะก็คงงั้นแต่สาวร้อนแรงอย่างคุณนะ่ะไฟแค่นั้นคงทำอะไรคุณไม่ได้หรอไอ้บ้า เอาละผมมาสบสานีจเฟืองเืงนัน,นผมรู้ว่าพวกคุณัว,วเ,ปไ,เไปกไปม่ในห้ครัวทัสองเราจะพาพวกคุณออกมา,าครให้เข้าไว้อย่าพยา,ายามให้เาไวและอ,อ้มยุบกันมาจากทางนั้นอาใครไม่ามารถทได้ีไปได้ 怕汤到坏。 หน่วย UBCS สินะใช่ระวังระวังอย่ามองแบบนั้นได้ไหมฉันไม่ได้ติดเชื้อนะโอเคมาดูแผลไม่ไม่เดี๋ยวเด้เอทำบ้าอะไรเนี่ยก็เขาติดเชือ้อเขาอาจจะไม่ติดเชื้อก็ได้หน่วยสตาร์ใจอ่อนเงีย้ยเหรอมีหน้าละถึงตายกันเกือบหมดแล้วแกล่ะ UBCS เที่ยวข้าพวกเดียวกันกันหรอเขาจะกลายร่าง ล้งสังหรณ์ในการเอาตัวรอดหายไปไหนลับไปที่สถานีรถไฟเถอะเราไม่ต้องการคนใจอ่อนอย่างคุณมาเกะก,กะหรอก กลิ่นเยี่ยงเกับโอ้ไม่อยากจะนึกถึงเลยโอ,โอ้พระเจ้าช่วย